ครับแล้วให้ดูแบบแหวนพลอยนะครับ ที่มีความสวยงามอยู่ใน ตัวพลอยนะครับ จะไม่ว่าจะเป็น ไพลิน แดงนะครับ แบบก็สวยงามมากมายครับ มีแบบให้ดู มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แบบธรรมดาแบบเรียบแบบอลังการก็มีนะครับเราออกแบบให้ได้นะครับโดยช่างที่มีฝีมือ โดยด้านอัญมณีโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ อยู่เมืองจันทร์แล้วเรื่องพลอยเรื่องเครื่องประดับแล้ว ชาวต่างชาติยอมรับในฝีมือคนไทยหรือว่าฝีมือ พี่น้องชาวจันทบุรี ไม่ว่าจะอยู่ใน ภาคต่างๆมาทำมาหากินมาเป็นช่างก็มารวม เป็นแหล่ง ผลิตตัวเรือนพลอยนะครับ ก็พี่น้องที่มาทำงานด้านตัวเรือนก็มาจากหลายภาคนะครับ ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางนะครับ ก็มี ชาวเหนือก็มีเยอะนะครับมีหลายโรงงานที่เป็นชาวเหนือ ก็มีฝีมือปาณีตกันทั้งนั้นเลยครับ เรื่องฝีมือแล้วต้องยอม ยกให้ครับฝีมือครับบางทีพลอยเม็ดเล็กนิดเดียว ยังสามารถที่จะ ฝังได้ เม็ดเรียกว่า เล็กจนตามองแทบมองไม่เห็นนะครับ ช่างก็จะใช้ แว่นขยายเรียกแว่นขยายค่อยๆบรรจงฝัง งานละเอียดมากนะครับการทำตัวเรือนขึ้นมาแต่ละ เรือนให้ท่านได้ สวมใส่ในนิ้วหรือในเรือนร่างของ ท่านนะครับ เครื่องประดับเหล่านี้ก็เป็น ที่เรียกว่ากล่าวขานกันมานานไม่ว่าจะเป็นอัญมณี ของไทยของต่างประเทศนะครับ ก็เป็นชื่อขึ้นชื่อ นะครับเรื่องลือไปไกลอัญมณีที่ เราสวมใส่นี้ก็ต่างชาติฝรั่ง ยอมรับเป็นสินค้าที่ ทั่วโลกยอมรับครับด้านอัญมณีนี่ครับ ใครจะทำธุรกิจเรื่องอัญมณีนี่ก็ ยังไม่สายนะครับยังมีวัตถุดิบ ที่ อีกมากนะครับที่จะมาแปรรูปคุณภาพก็ยังมีหลายเกรดนะครับ ตาม กำลัง ตามสถานะที่ท่านต้องการ ตามตำแหน่งด้านสายงานต่างๆตามวัย ตามอายุนะครับ เรื่องพลอยต้องการพลอยน้ำดีพลอยสวยก็ติดต่อเราได้ร้านเจเจมจันทร์โทร087-1505601นะครับ